เคยสงสัยกันไหมครับว่า คนรุ่นใหม่ในวันนี้ เขาฝันถึงอนาคตของประเทศไทยแบบไหนกันแน่ ในการวิเคราะห์นี้ เราจะมาเจาะลึกกันถึงนโยบายด้านสังคมและคุณภาพชีวิต ซึ่งมันเป็นเหมือนภาพสะท้อนความหวังและความต้องการของพวกเขาเลยค่ะ ว่าพวกเขากำลังมองหาอะไรสำหรับอนาคตของประเทศที่เราอยู่ร่วมกัน เอาละครับ เราจะเริ่มต้นจากการทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไมเรื่องคุณภาพชีวิต ถึงกลายเป็นหัวใจสำคัญ จากนั้นจะพาไปสำรวจปัญหาใหญ่ในเมือง ทั้งเรื่องบ้านและการเดินทาง แล้วไปดูกันต่อว่าสังคมที่เป็นธรรมในอุดมคติของพวกเขาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง ก่อนจะไปสู่ความท้าทายในโลกดิจิทัล และปิดท้ายด้วยภาพรวมวิสัยทัศน์ที่น่าสนใจมากๆของพวกเขาครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามสำคัญเลย ทำไมนโยบายเหล่านี้ถึงกลายเป็นจุดสนใจหลักของคนรุ่นใหม่ คำตอบง่ายๆเลยก็คือ มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้วครับ แต่มันคือเรื่องปากท้อง ความปลอดภัย และโอกาสในชีวิตประจำวันที่พวกเขากำลังเผชิญหน้าอยู่ทุกวันเลย ประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือคำว่าหัวใจสำคัญเนี่ยแหละ มันสะท้อนว่านี่ไม่ใช่แค่นโยบายเสริมสวยๆอีกต่อไป แต่มันคือแกนกลาง คือบรรทัดฐานที่คนรุ่นใหม่ใช้ในการวัดผลงานของรัฐบาล และเป็นปัจจัยสำคัญมากๆ ในการตัดสินใจเลือกอนาคตที่พวกเขาต้องการครับ โอเค มาถึงประเด็นแรกกันเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมว่าหลายคนน่าจะรู้สึกอินตามได้ไม่ยากเลย นั่นก็คือวิกฤตชีวิตคนเมือง โดยเฉพาะเรื่องที่อยู่อาศัยและการเดินทางที่ดูเหมือนว่าจะยากขึ้น แพงขึ้น ทุกวัน คำถามนี้ โอ้โห ผมว่ามันคงดังอยู่ในใจของใครหลาย ๆ คนเลยใช่ไหมครับ เพราะมันสะท้อนความจริงที่น่าอึดอัดใจว่าทำไมค่าครองชีพในเมือง มันถึงได้สูงขึ้นเรื่อย ๆ สวนทางกับรายได้ที่แทบจะไม่ขยับตามเลย แล้วพอมาดูภาพนี้ โห มันยิ่งตอกย้ำปัญหาให้ชัดขึ้นไปอีกเลยครับ ช่องว่างที่มันถ่างกว้างขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างราคาบ้านที่พุ่งทะยาน กับรายได้ที่โตไม่ทันเนี่ย มันไม่ได้หมายความแค่ว่าการซื้อบ้านมันยากขึ้นนะ แต่มันกำลังทำให้ความฝันที่จะสร้างครอบครัวที่มั่นคงของคนรุ่นใหม่ ค่อยๆ กลายเป็นเรื่องที่ไกลเกินเอื้อมไปทุกที ทีนี้แล้วทางออกล่ะ ก็มีการเสนอแนวทางที่ต้องทำไปพร้อมๆ กันครับ ในฝั่งของที่อยู่อาศัย ก็มีตั้งแต่โครงการของรัฐที่ต้องโปร่งใสจริง ๆ การสนับสนุนให้คนเช่าบ้านได้ง่ายขึ้น ไปจนถึงการใช้มาตรการทางภาษีเพื่อควบคุมการเก็งกำไร ส่วนด้านการเดินทางก็เน้นไปที่ค่าโดยสารที่ทุกคนจ่ายไหว ระบบตั๋วใบเดียวที่เชื่อมทุกการเดินทางได้จริง และการออกแบบเมืองที่ทำให้เราเดินหรือปั่นจักรยานได้อย่างปลอดภัยครับ ดังนั้นหัวใจสำคัญของมันเนี่ยสรุปได้ง่าย ๆ ตามสมการนี้เลยครับ ที่อยู่อาศัยที่คนรุ่นใหม่ต้องการ ไม่ใช่แค่ราคาถูกนะ แต่ต้องเป็นธรรมในการจัดสรร ต้องเข้าถึงได้สำหรับทุกคน ไม่ใช่แค่คนที่มีเงิน และที่สำคัญที่สุด คือกระบวนการทั้งหมดต้องโปร่งใสตรวจสอบได้ครับ อันนี้ก็เหมือนกันเลยครับ เรื่องการเดินทาง สมการของมันก็คือ ผลิตภาพบวกกับคุณภาพชีวิต ลองนึกภาพตามสิครับว่า ถ้าเราไม่ต้องเสียเวลาบนท้องถนนไปวันละ 3-4 ชั่วโมงเนี่ย เราจะมีเวลาไปทำอะไรได้อีกเยอะแยะเลย นั่นแหละครับ คือการคืนเวลาให้ชีวิต ลดความเครียด ซึ่งท้ายที่สุดมันก็ส่งผลดีต่อทั้งการทำงานและชีวิตส่วนตัวของเราทุกคน เอาล่ะครับ พอเรื่องโครงสร้างพื้นฐานในเมืองมันดีขึ้นแล้วคำถามต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ แล้วโครงสร้างของสังคมล่ะ เราจะแน่ใจได้ยังไงว่าทุกคนจะได้รับโอกาสอย่างเท่าเทียมกันจริง ๆ นี่คือที่มาของเสาหลักต้นที่ 2 ครับ การสร้างสังคมที่เป็นธรรมสำหรับทุกคน คำถามนี้สำคัญมากเลยนะ เพราะโลกการทำงานทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว คนไม่ได้ทำงานในออฟฟิศ9โมงเช้าถึง5โมงเย็นอีกต่อไป มีทั้งฟรีแลนซ์ คนทำงานกิ๊ก หรือครอบครัวที่มีความหลากหลายมากขึ้น แล้วระบบสวัสดิการแบบเดิมๆ จะโอบอุ้มคนเหล่านี้ได้ยังไง นี่คือโจทย์ใหญ่เลยครับ และนี่แหละครับ คือภาพของระบบสวัสดิการที่พวกเขาอยากเห็น คือการก้าวไปสู่ระบบที่ถ้วนหน้า ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ตั้งแต่ระบบสุขภาพที่เน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณ สิทธิการลาเพื่อดูแลครอบครัวที่ยืดหยุ่น และที่สำคัญคือต้องครอบคลุมไปถึงแรงงานอิสระด้วย แล้วก็ต้องให้เครื่องมืออย่างทุนพัฒนาทักษะ เพื่อให้ทุกคนยืนได้ด้วยตัวเองอย่างยั่งยืนครับ สมการนี้มันสรุปปรัชญาเบื้องหลังได้ดีมากๆเลยนะ สวัสดิการถ้วนหน้าเนี่ยมันไม่ใช่แค่การให้ แต่คือการสร้างความเท่าเทียม และในขณะเดียวกัน ก็เสริมพลังให้ผู้คนสามารถพัฒนาตัวเอง และกำหนดอนาคตของตัวเองได้ครับ แล้วนอกเหนือจากเรื่องสวัสดิการแล้วเนี่ย มันยังมีอีกมิติหนึ่งครับ คือเรื่องความยุติธรรมในระดับโครงสร้างเลย ซึ่งก็ประกอบด้วย 3 ส่วนสำคัญ คือการปฏิรูปภาษีเพื่อลดช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจน การมีกฎหมายที่ปกป้องทุกคนจากการเลือกปฏิบัติอย่างแท้จริง และการเปิดโอกาสให้เสียงของประชาชนในท้องถิ่น มีความหมายในการตัดสินใจครับ สุดท้ายแล้วเป้าหมายของทั้งหมดนี้ มันก็เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากๆเลยครับ นั่นคือการสร้างสังคมที่ทุกคนมีโอกาสที่เท่าเทียมกันในการสร้างชีวิตที่ดี มาถึงเสาหลักต้นสุดท้ายกันแล้วครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้เลย ว่าเป็นโลกที่คนรุ่นใหม่เขาโตมากับมันเลยจริง ๆ และเป็นความท้าทายที่พวกเขาต้องเจอทุกวัน นั่นก็คือ เรื่องความปลอดภัยในโลกดิจิทัล สไลด์นี้โชว์ให้เห็นเส้นทางของภัยคุกคามที่มันน่ากลัวมากๆเลยนะ คือมันอาจจะเริ่มจากการถูกกลั่นแกล้งบนโลกออนไลน์ ซึ่งอาจจะนำไปสู่การหลอกลวงเพื่อเอาข้อมูลหรือเงิน แล้วก็บานปลายไปถึงการที่ข้อมูลส่วนตัวของเรารั่วไหลไปอยู่ในมือคนอื่น สุดท้ายเราอาจจะตกเป็นเหยื่อของข่าวปลอมหรือเทคโนโลยี Deepfake ที่น่ากลัว ทั้งหมดนี้มันทำให้โลกดิจิตอลไม่ใช่พื้นที่ที่ปลอดภัยอีกต่อไปครับ เพราะฉะนั้นการจะสร้างเกราะป้องกันในโลกดิจิทัลให้มันแข็งแรงได้เนี่ย มันต้องทำไปพร้อม ๆ กันทั้ง 4 ด้านเลยครับ คือ 1. กฎหมายที่ต้องทันสมัยและคุ้มครองข้อมูลของเราอย่างจริงจัง 2. ความรู้ คือการทำให้ทุกคนรู้เท่าทันภัยออนไลน์ 3. กลไกช่วยเหลือต้องมีศูนย์รับเรื่องร้องเรียนที่พึ่งพาได้จริง และ 4. ความโปร่งใสจากแพลตฟอร์มต่างๆ เพื่อให้เราตรวจสอบได้
และนี่คือสมการสุดท้ายที่สรุปแก่นของความปลอดภัยในโลกดิจิทัลได้ครบถ้วนเลย มันไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่ง แต่คือการสร้างระบบนิเวศทั้งหมดที่ผู้คนรู้สึกไว้วางใจได้ ที่สิทธิของเราได้รับการเคารพ และมีการคุ้มครองที่มีประสิทธิภาพเมื่อเกิดปัญหาขึ้นนั่นเองครับ
ทีนี้พอลองเอานโยบายทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยมาประกอบร่างกัน มันไม่ใช่แค่ข้อเรียกร้องลอยๆ แล้วนะครับ แต่มันคือภาพร่างของวิสัยทัศน์ที่คนรุ่นใหม่มีต่ออนาคตของประเทศไทยเลยทีเดียว คำพูดนี้ผมว่ามันสรุปทุกอย่างได้ดีมากๆ ข้อเรียกร้องทั้งหมดนี้ สะท้อนความคาดหวังที่ต้องการเห็นรัฐที่โปร่งใส ทันสมัย เท่าเทียม และสามารถตอบโจทย์ความท้าทายของชีวิตในยุคดิจิทัลได้อย่างแท้จริง และสุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่อาจจะสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ว่า พลังของความต้องการ และวิสัยทัศน์ของคนรุ่นใหม่เหล่านี้ จะมีน้ำหนักมากพอที่จะกลายเป็นตัวกำหนดทิศทางการเมืองของประเทศไทย ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปได้จริงหรือไม่ นี่คือสิ่งที่พวกเราทุกคนต้องจับตาดูกันต่อไปครับ